ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้เรียนกับครูอ้อยนะคะ เพราะว่าเหมือนหลายๆคนอาจจะเคยฟังหรือว่า เอ่อคอร์สคล้ายๆแบบนี้ แต่คิดว่าคอร์สเนี้ยจะเป็นคอร์สที่ประทับใจแล้วก็ทำให้พวกเราเป็นผู้ประกอบการเนี่ยสำเร็จโดยการใช้เทคนิคที่ครูอ้อยได้สอนนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากๆค่ะพี่ โอ้ ดีใจจังเลยหายเหนื่อยเลยค่ะมีเสียงต่อในช่วงบ่ายแล้วนะคะก็ต้องบอกแบบนี้ค่ะอย่างที่อ้อยบอกไปว่าประสบการณ์พวกนี้มันคือชั่วโมงบินทั้งหมดเลยค่ะท่านต้องลองขึ้นเวที ถูกไหมคะไม่มีใครที่แบบโหเก่งมาตั้งแต่แรกถูกไหมอ้อยก็เคยเป็นคนที่จับไมโครโฟนไม่เป็นมาก่อนแหละเนาะมันคือชั่วโมงบินนะคะขอให้ทุกท่านจง เชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วก็หาเวทีขึ้นเยอะๆค่ะแล้วขอให้รู้เอาไว้ว่าทุกครั้งที่ท่านขึ้นจะมันจะมีเสียงของครูคนนี้เข้าไปหลอกหลอนท่านอยู่ตลอดเวลาแหละเนาะแล้วที่สำคัญให้ท่านรู้เอาไว้ว่าในทุกๆความสำเร็จของท่านหรือทุกๆความล้มเหลวของท่านก็จะมีครูคนนี้ อยู่เป็นกำลังใจเสมอแหละ เราเจอกันเรามีวาสนาต่อกันนะคะขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ให้เกียรติอ้อยในวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ เพิ่มเติม